ธรรมบทภาคหก อัตวรรควรรณนาเรื่องพระเทวทัตข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวันทรงปรารภพระเทวทัตตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่ายัสสะอาจันตะทุสี ยังเป็นต้น สนทนาเรื่องรามกของพระเทวทัตความพิสดารว่าในวันหนึ่งพวกภิกษุสนทนากันในโรงธรรมว่าผู้มีอายุทั้งหลายพระเทวทัตเป็นผู้ทุศีลมีธรรมลามกเกลี้ยกล่อมพระเจ้าอาชาติศัตรูอย่างราบสกาละเป็นอันมากให้เกิดขึ้นชักชวนพระเจ้าอาชาติศัตรูในการฆ่าพระบิดาเป็นผู้ร่วมคิดกับพระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นตะเกียกตะกายเพื่อจะฆ่าพระตถาคตเจ้าด้วยประการต่างๆเพราะตัณหาอันเจริญขึ้นแล้ว ด้วยเหตุคือความเป็นผู้ทุศีลนั่นเอง พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยคาถาอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยคาถาชื่อนี้จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านี้ ถึงในกาลก่อนเทวทัตก็ตะเกียกตะกายเพื่อจะฆ่าเราด้วยประการต่างๆเหมือนกันดังนี้แล้วจึงตรัสชาดกทั้งหลายมีกุรุงคะชาดกเป็นต้นแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายตัณหาอันเกิดขึ้นเพราะเหตุคือความเป็นผู้ทุศีล หุ้มห่อรวบรัดซัดซื่อ ซึ่งบุคคลผู้ทุศีลล่วงส่วนไปในอบายทั้งหลายมีนรกเป็นต้น เหมือนเถาย่านทรายรัดรึงต้นสาระฉะนั้นดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่าความเป็นผู้ทุศีลล่วงส่วนรวบรัดอัตภาพของบุคคลใด ดุจเถาย่านทรายรัดรึงต้นสาระฉะนั้น บุคคลนั้นย่อมทำตนอย่างเดียวกันกับที่โจรหัวโจกปรารถนาทำให้ตนฉะนั้น แก้อรรถความเป็นผู้ทุศีลโดยส่วนเดียวชื่อว่าอาจันตะทุศีลยังในพระคาถานั้นบุคคลผู้เป็นคฤหัสถ์ทำอกุศลกรรมบทสิบตั้งแต่เกิดก็ดี ผู้เป็นบรรพชิตต้องครุกาบัติตั้งแต่วันอุปสมบทก็ดีชื่อว่าผู้ทุศีลล่วงส่วน แต่บทว่า อาจันตะทุสียัง นี้พระผู้มีพระภาคตรัสในพระคาถานี้ทรงหมายเอาความเป็นผู้ทุศีล อันมาแล้วตามคติของบุคคลผู้ทุศีลใน สองถึงสาม อัตภาพ อันหนึ่ง ตัณหาอันอาศัยทวารหกของผู้ทุศีลเกิดขึ้น บัณฑิตพึงทราบว่าความเป็นผู้ทุศีลในพระคาถานี้ บาทพระคาถาว่ามาลุวา สาละมิโวทะตัง ความว่าความเป็นผู้ทุศีลกล่าวคือตัณหารวบรัดคือหุ้มห่ออัตภาพของบุคคลใดตั้งอยู่ เหมือนเถาย่านทราย รัดลึงต้นสาละคือปกคลุมทั่วทั้งหมดทีเดียว ด้วยสามารถรับน้ำด้วยใบในเมื่อฝนตกแล้วหักลงฉะนั้นแล บุคคลนั้นคือผู้ถูกตัณหา กล่าวคือความเป็นผู้ทุศีลนั้นหักรานให้ตกไปในอบายทั้งหลาย เหมือนต้นไม้ถูกเถาย่านทรายหักราน ให้โค่นลงเหนือแผ่นดินฉะนั้น ชี้ว่าย่อมทำตนอย่างเดียวกันกับพวกโจรหัวโจก ผู้ใคร่ความพินาศปรารถนาทำให้ฉะนั้น ในเวลาจบเทศนา ชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล จบเรื่องพระเทวทัต